ไต้หวันเป็นเกาะที่งดงามแห่งหนึ่งที่อยู่บริเวณรอบนอกของมหาสมุทรแปซิฟิก 60% ของเกาะเป็นพื้นที่ป่า มีสภาพภูมิอากาศที่หลากหลาย อุดมสมบูรณ์ด้วยระบบนิเวศวิทยาที่หลากหลาย ในพื้นที่เพาะปลูกที่มีจำกัด เกษตรกรมีความขยันหมั่นเพียร เพาะปลูกผลผลิตทางการเกษตรที่มีคุณภาพดีและปลอดภัย พัฒนารูปแบบการเกษตรที่มีความยืดหยุ่นและหลากหลาย อีกทั้งยังเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงด้านการประมงระดับโลก พื้นที่เพาะปลูกในไต้หวันมีประมาณ 800,000 เฮกตาร์ มูลค่ารวมของผลผลิตทางการเกษตรมากกว่า 500,000 ล้านเหรียญไต้หวัน การจ้างงานในภาคเกษตรกรรมมีจำนวนมากกว่า 550,000 คน มูลค่าอุตสาหกรรมต่อยอดที่เกี่ยวข้องมากกว่า 1.2 ล้านล้านเหรียญไต้หวัน ที่แห่งนี้เกษตรกรรมไม่ได้เป็นเพียงแค่อุตสาหกรรมการผลิต แต่ยังรวมถึงความปลอดภัยทางด้านอาหาร ความมั่นคงของแผ่นดิน การรักษาสภาพแวดล้อมทางนิเวศวิทยา การเพิ่มคุณค่าที่หลากหลาย เช่น แหล่งท่องเที่ยวสันทนาการ และการอนุรักษ์วัฒนธรรมในชนบท การเปลี่ยนแปลงตามยุคสมัย ทำให้เห็นถึงความสำคัญเป็นเอกลักษณ์ของภาคเกษตรมากยิ่งขึ้น การเกษตรของไต้หวันส่วนใหญ่เป็นฟาร์มเกษตรขนาดเล็ก ปลูกข้าวเป็นหลัก ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ส่วนใหญ่เป็นหมูและไก่ จากฟาร์มสู่โต๊ะอาหารจากรูปแบบดั้งเดิมจนมีผลิตภัณฑ์ที่ละเอียดประณีต เกษตรกรสร้างผลผลิตทางการเกษตรที่อร่อยและดีต่อสุขภาพให้กับผู้บริโภคทั้งในและต่างประเทศ ไต้หวันมีพืชผลทางการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์ ผลไม้ทั้ง 4 ฤดูมีเอกลักษณ์เฉพาะ โดยการจัดการด้วยเทคนิคการปรับปรุงพันธุ์และการเพาะปลูก ทำให้ผลไม้มีรสชาติที่พิเศษคุณภาพยอดเยี่ยม ผลไม้ฤดูร้อนที่มีมากกว่า 20 ชนิด ทำให้ไต้หวันได้ขึ้นชื่อว่าอาณาจักรแห่งผลไม้เป็นที่ร่ำลืออย่างต่อเนื่อง ไต้หวันมีสายพันธุ์กล้วยไม้ที่อุดมสมบูรณ์ จนได้ชื่อว่าอาณาจักรแห่งกล้วยไม้เขากวางอ่อน ด้วยเครื่องมืออัจฉริยะที่ประสิทธิภาพสูงและเทคนิคการปรับปรุงพันธุ์ที่สร้างความหลากหลายให้กับตลาดดอกไม้ทั่วโลก และมีสายพันธุ์พิเศษให้เลือก วัฒนธรรมการดื่มชาที่คนจีนและชาวตะวันตกชื่นชอบ จากการผสมผสานของนวัตกรรมการผลิตชากับวัฒนธรรมท้องถิ่นของไต้หวัน ผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่น พัฒนารสชาติชาอูหลงที่เป็นเอกลักษณ์ของโลก เป็นที่ชื่นชอบของลูกค้าในต่างประเทศ ด้วยทรัพยากรการเกษตรที่มีจำกัด การปศุสัตว์ให้ผลผลิตที่ดีเกินเป้าหมาย ด้วยรูปแบบการเลี้ยงที่ทันสมัยและอุปกรณ์แบบอัตโนมัติ เสริมสร้างการป้องกันความปลอดภัยและการควบคุมแบบอัจฉริยะ ทำให้เทคโนโลยีปศุสัตว์ของไต้หวันเทียบได้กับประเทศที่พัฒนาแล้ว และไต้หวันที่ล้อมรอบด้วยทะเลทั้ง 4 ด้าน ธุรกิจเรือประมงที่กระจายตัวอยู่ทั่วทั้ง 3 มหาสมุทร ภายใต้หลักการดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืน ร่วมกับรูปแบบการเพาะเลี้ยงที่หลากหลาย ทำให้ประชาชนมีตัวเลือกอาหารที่สดใหม่และอุดมสมบูรณ์ ผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรที่หลากหลายเหล่านี้ เป็นพื้นฐานของอาหารไต้หวัน รัฐบาลอาศัยการผลิตตามสัญญาในการสร้างแบรนด์ ทำอีคอมเมิร์ซ เชื่อมโยงช่องทางการตลาด ช่วยเหลือด้านการแนะแนวและทรัพยากร ทำให้สินค้าเกษตรของไต้หวัน ส่งขายในตลาดทั่วโลกด้วยภาพลักษณ์ที่มีคุณภาพดีเยี่ยมและปลอดภัย ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแม้ว่าสภาพแวดล้อมจะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ความท้าทายไม่เคยหยุดนิ่ง ผลงานและความสำเร็จของการเกษตรไต้หวัน ล้วนอาศัยความหมั่นเพียร เกษตรกรที่พัฒนาและสร้างสรรค์นวัตกรรมอย่างต่อเนื่อง ร่วมมือกับรัฐบาลในการส่งเสริมนโยบายต่างๆ อย่างแข็งขัน ถึงจะสามารถทำให้ผลิตภัณฑ์และเทคโนโลยีการเกษตรของไต้หวันที่คุณภาพสูง ได้แบ่งปันกับคนทั่วโลกต่อไป ได้รับการสนับสนุนและยอมรับอย่างสูงจากต่างประเทศ เพื่อที่จะให้คนหนุ่มสาวมีความคิดสร้างสรรค์และมีชีวิตชีวา รับช่วงอุตสาหกรรมการเกษตรรูปแบบใหม่ ทั่วไต้หวันมีสมาคมเกษตรกร 302 แห่ง สมาคมชาวประมง 40 แห่ง ช่วยเหลือรัฐบาลในการส่งเสริมโครงการแนะแนวเกษตรกรรุ่นใหม่ ส่งเสริมโครงการแนะแนวเกษตรกรรุ่นใหม่ ดำเนินงานส่งเสริมการเกษตรเช่น อุปทานและการตลาด สินเชื่อ ประกันภัยเป็นต้น เพื่อให้การเกษตรไต้หวันพัฒนาไปสู่ความเป็นรุ่นใหม่ และละเอียดประณีต สร้างรูปลักษณ์ใหม่ของการเกษตรไต้หวัน ในศตวรรษที่ 21 ด้วยปัจจัยที่มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นสภาพอากาศที่แปรปรวน ผู้คนย้ายออกจากชนบท การเปิดเสรีทางการค้าเป็นต้นที่มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมทั่วโลก ด้วยเหตุนี้ทำให้การพัฒนาด้านการเกษตรของไต้หวันต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายทั้งภายในและภายนอกอย่างมาก เพื่อให้มั่นใจว่าอาหารมีความปลอดภัย เพิ่มอัตราการพึ่งพาตนเองทางอาหาร มีสำนักงานการทดลองปรับปรุงพันธุ์ 16 แห่งทั่วไต้หวัน สร้างนวัตกรรมใหม่ในการปรับปรุงพันธุ์และเทคโนโลยีในการเพาะปลูกอย่างต่อเนื่อง ช่วยสร้างการเกษตรอัจฉริยะที่ใช้เทคโนโลยีขั้นสูงให้กับอุตสาหกรรมการเกษตรไต้หวัน ทุ่มเทด้านนวัตกรรมและกำลัง ในขณะเดียวกันก็ยังคำนึงถึงรายได้ของเกษตรกรความปลอดภัยของผู้บริโภคด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงที่หลากหลาย เป็นตัวเลือกของตลาดทั้งในและต่างประเทศ เช่น การพัฒนาเทคโนโลยีการคัดเลือกพันธุ์โดยใช้เครื่องหมายทางพันธุกรรม ช่วยลดเวลาในการเพาะพันธุ์ลงอย่างเห็นได้ชัด ให้ข้าวคุณภาพสูงของไต้หวันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับผู้บริโภค อุปกรณ์การผลิตทางการเกษตรแบบควบคุมสภาพแวดล้อม ที่ช่วยแก้ไขข้อจำกัดด้านสภาพอากาศและสิ่งแวดล้อม ให้ผลผลิตผักและผลไม้แสนอร่อยที่ปลอดภัยและมีคุณภาพดีตลอดทั้งปีโดยไม่ต้องคำนึงถึงฤดูกาล เพื่อแก้ปัญหาประสิทธิภาพในการดำเนินงานของอุตสาหกรรมการเกษตรขนาดเล็ก รัฐบาลส่งเสริมภูมิปัญญาการเกษตรอย่างจริงจัง อาศัยเครือข่าย IoT ในการวิเคราะห์ข้อมูลขนาดใหญ่และระบบตรวจจับอัจฉริยะ และใช้ระบบ ICT เพื่อให้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดเกิดประโยชน์สูงสุด เพิ่มกำลังการส่งออกสินค้าเกษตรของไต้หวัน และยังจัดตั้งศูนย์เทคโนโลยีชีวภาพด้านการเกษตร ที่รวมเอาธุรกิจการเกษตรที่มีความได้เปรียบเข้าไว้ด้วยกัน สร้างขีดความสามารถในการแข่งขันระหว่างประเทศ ศูนย์สัตว์น้ำเอเชียแปซิฟิกยังได้ทำการตรวจโรคระบาด ทดสอบด้วยโหมดการทำงานแบบครบวงจร ทำให้อุตสาหกรรมสัตว์น้ำไต้หวัน ที่มีความได้เปรียบด้านเทคโนโลยีการเพาะพันธุ์ มีเอกลักษณ์ด้านการตลาดสากลมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้จากการที่ประชาชนให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของอาหาร รัฐบาลส่งเสริมการตรวจสอบประวัติการผลิตและจำหน่าย ระบบการรับรองผลิตภัณฑ์เกษตรอินทรีย์และผลิตภัณฑ์เกษตรยอดเยี่ยม ทำให้ความปลอดภัยของอาหาร มีหลักประกันตั้งแต่แหล่งผลิตแรกเริ่มของสินค้าเกษตรในเวลาเดียวกันยังช่วยให้ผู้บริโภคได้ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพอย่างสบายใจ การดำเนินธุรกิจแบบยั่งยืนเป็นภารกิจของไต้หวันในฐานะพลเมืองโลก ดังนั้นเราจึงมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ และรูปแบบการเพาะปลูกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ในขณะเดียวกันยังเร่งเผยแพร่ความรู้ด้านการเกษตรและอาหาร และส่งเสริมประสบการณ์ฟาร์มเกษตรเพื่อการท่องเที่ยว ผสมผสานอุตสาหกรรมการเกษตรเข้ากับกิจกรรมนันทนาการ วัฒนธรรมและการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม แสดงถึงคุณค่าแบบใหม่และรูปลักษณ์ใหม่ ในฐานะส่วนหนึ่งของประชาคมโลก ชาวไต้หวันมุ่งหาจุดสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติ ปฏิบัติตามอนุสัญญาอนุรักษ์ระหว่างประเทศ ผลักดันความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมการเกษตรและการประมงระหว่างประเทศ ส่งกลุ่มผู้เชี่ยวชาญไปประจำที่พื้นที่แอฟริกา ทะเลแคริบเบียน เอเชียแปซิฟิก และเอเชียตะวันตก จะส่งทีมงานด้านเทคโนโลยีประจำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกและเอเชียตะวันตก ช่วยเหลือประเทศพันธมิตรในการยกระดับความปลอดภัยในอาหารและการเพิ่มรายได้ของเกษตรกรและกระตือรือร้นที่จะมีส่วนร่วมในองค์กรและการประชุมระหว่างประเทศ สำหรับประเด็นที่ทั่วโลกให้ความสนใจเช่น สภาพอากาศที่แปรปรวน ความปลอดภัยทางอาหาร เกษตรหมุนเวียน และปรับปรุงสภาพแวดล้อมในชนบท การไม่สิ้นเปลืองอาหาร ต่อต้านพฤติกรรมการประมงที่ผิดกฎหมาย IUU เป็นต้น มีการทำงานที่เป็นรูปเป็นร่าง นอกจากนี้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ยังมุ่งมั่นที่จะส่งเสริมนโยบายมุ่งใต้ใหม่ เพิ่มการแลกเปลี่ยนทางด้านเทคโนโลยีการเกษตรและบุคลากร เพื่อส่งเสริมผลประโยชน์และความเจริญรุ่งเรืองร่วมกันของเกษตรกรในภูมิภาค ทุกท่านคะ การเผชิญหน้ากับโลกใบนี้ การเกษตรของไต้หวันยึดมั่นหลักการพัฒนาที่ยั่งยืน เชื่อมโยงเทคโนโลยีและความคิดสร้างสรรค์กับโลกอย่างต่อเนื่อง ไต้หวันจะเป็นพันธมิตรที่มีความใกล้ชิดกับเพื่อนนานาประเทศ ด้านการพัฒนาทางการเกษตรตลอดไป ในอนาคต หวังว่าการเกษตรของไต้หวันจะสามารถสร้างสิ่งดีๆที่แปลกใหม่ให้กับโลกใบนี้ต่อไป และยินดีที่จะใช้ทัศนคติที่เป็นมิตรและเปิดกว้าง ในการแสวงหาโอกาสความร่วมมือร่วมสร้างความเป็นไปได้อย่างไร้ขอบเขตไปด้วยกัน